มีความรู้นักปราชญ์ทั้งหลายก็จะรู้จะเห็น ผมเชื่อว่าคนไทยนะไม่ได้โง่ แล้วแต่ว่านะครับ คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำมีอำนาจตอนนี้มันโง่เกินกว่าที่จะรู้ว่านะครับความจริงของประเทศไทยเป็นอย่างไร มันโง่จนทำให้รู้ว่ามันทำโง่อยู่นะครับซึ่งมันก็เป็นผลดีนะทางตระกูลชินวัตรโดยเฉพาะดร.ทักษิณผมเชื่อว่าอ่านเกมตรงนี้ออก ก็เวทได้ แต่อย่าเวทเฉยๆนะครับท่านเพราะว่านะครับบางทีนี่เวทแล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วท่านในกระโจนขึ้นเนี่ย เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย นะ ก็อาจจะพลาดได้ถ้าพลาดได้เนี่ยนะครับ จุด เปลี่ยนแปลงระหว่างการเป็น มหาบุรุษ หรือว่ามหาสตรีนะครับ การเป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตยเป็นฮีโร่ในดวงใจของประชาชนกับผู้ทรยศประชาชนหรือผู้พ่ายแพ้ผู้หลอกใช้ประชาชน เส้นแบ่ง ไม่ได้ใหญ่นะครับ ไม่ได้ใหญ่เลย แล้วประชาชนที่ก้าวพ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเขาแค้นไปแล้วเนี่ยนะครับจากความรักที่สุดกลายเป็นความไม่พอใจ กลายเป็นความเกลียด แล้วเกิดเป็นความแค้นขึ้นมาเนี่ยเรียกคืนไม่ได้ง่ายครับเหมือนกษัตริย์ภูมิพลในวันนี้นะครับ ดิ่งลงเหวไม่มีทางกลับ River of no return นะครับ ผมพูดอย่างมั่นใจนะครับ ยิ่งใช้อำนาจกดขี่บีบบังคับเพื่อให้ประชาชนสมยอมยิ่งจะไปกันใหญ่เอาละวันนี้ผมพูดยาวแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับก็โดยประมาณก็คิดว่าจะพยายามไม่ให้เกินนี้นะครับก็เอาพี่น้องไปคิดกันต่อนะก็คงจะต้องคิดกันทั้ง พี่น้องประชาชนที่รักเชียร์แล้วก็พี่น้องประชาชนที่นะเกลียดหรือว่าโกรธแค้น นะครับอย่าลืมมองปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับในภาวะที่เราพูดกันถึงตระกูลชินวัตรเนี่ยวันนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แค่เรื่องแค่นี้นะครับยิ้มไม่ยิ้มหรือว่า ทำอะไรไม่ทำอะไร นะครับของตระกูลตระกูลหนึ่งแต่จริงๆเป็นเรื่องของประเทศชาติกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักหน่วง แล้วคนแก้ต้องเป็นพี่น้องเราจะต้องไม่ยอมรับสิ่งชั่วร้ายที่เขาพยายามยัดเยียดให้เข้ามานะครับโอคณะนี้อ้างว่าเจตนาดีกับประเทศชาติแต่สิ่งที่ทำนอกจากโง่เง่าเต่าตุนนะครับแล้วก็ตื้นเขินตามแนวของ การทหารที่นะครับสร้างภาพใช้จิตวิทยาแล้วก็ใช้กำลัง ข่มขู่ผสมไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้มีความลุ่มลึกในเชิงวิธีการในการที่จะนะครับจริงใจสร้างประชาธิปไตย นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเข้ามาก็เพื่อ ช่วยเหลือนะครับกระชับระบอบรับใช้ราชาธิปไตยและเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองความโลภความโกรธความหลงโดยเฉพาะความโลภนั้นก็เป็นตัวผลักดันให้พวกนี้นะครับหลุดร่องหลุดรอย นะครับแล้ววันนี้ก็ชัดเจนยิ่งขึ้นทุกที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  นะครับปล่อยให้พวกนี้ฮุบประเทศไปก็มีนับวันแต่จะเสียหายและที่สำคัญยอมรับวัฒนธรรมการเมืองแบบนี้ไม่ได้นะครับประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขผู้ซึ่งทำลายระบอบประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้ครับ ประเทศไทยถ้าจะต้องกลายเป็นสาธารณรัฐไม่มีกษัตริย์ก็จำเป็นจะต้องนะ พร้อมสำหรับอนาคตแบบนั้นเพราะถ้ามีแล้วไม่ดีมีแล้วเป็นพิษเป็นภัยไม่มีดีกว่า แล้วมีแล้วนะครับให้ผิด ให้ท้ายคนผิด นะครับ เหยียบย่ำประชาชนส่วนใหญ่ทำลายประเทศชาติ ก็ไม่จำเป็นต้องมี นะครับ การเรียกร้องของพี่น้องประชาชนไทยจะเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของพี่น้องนะครับผมเองชวนคิดชวนคุยก็เป็นเสียงหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องก็ต้องไปคิดไปคุยกันต่อนะครับแล้วก็สานเป็นแนวร่วมกันวันนี้เสรีไทยประกาศชัดเจนนะครับ ท่านจารุพงษ์และคณะนะครับแถลงการเกี่ยวกับ รัฐธรรมนูญเถื่อนนะครับ ก็ชัดเจนไม่ยอมรับแล้วเราต้องไม่ยอมรับ นะครับทุกอย่างนะในส่วนเนื้อหาไม่ต้องลงไปพูดแล้วผมสัญญากับพี่น้องแต่เดี๋ยวจะพูดทุกๆมาตรานะครับบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เอาไว้ก็ขออภัยที่ตอบข้อความช้าแล้วก็ที่สัญญาไว้แล้วก็บางทีมันก็ทำไม่จบนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่จบแล้วจะไม่จบนะครับ ในโอกาสหน้าจะทำเอาไว้เพราะเป็นบันทึกการต่อสู้ของพวกเรานะครับพี่น้องก็ติดตามได้ที่อาร์ไคฟ์ของ YouTube มหาวิทยาลัยประชาชนแล้วก็วันนี้การต่อสู้นะครับ เสรีไทยเนี่ยองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย กำลังตั้งลำได้แล้วนะครับ พี่น้องจะได้เห็นอะไรดีๆอีกเยอะแน่ๆผมเชื่อมั่นแล้วสไตล์ของท่านจารุพงศ์ที่ท่านรอบคอบนะครับออกทีนึงหมัดออกไม่บ่อยแต่หนัก หนักแล้ววันข้างหน้าเนี่ย นะครับมันจะขานรับกับกระแสประชาชนที่เติบโตขึ้นมา นึกภาพไว้เถอะพี่น้องนะครับดอกเห็ดเวลามันโผล่มาเนี่ย นะครับ มันเต็มไปหมดอ่ะเคยเข้าไปโรงเก็บเห็ดไหมครับโรงเพาะเห็ด โอ้โหตอนที่มันออกมาพร้อมกันนี่มันขาวพืชเต็มไปหมดนั่นแหละครับเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พลังของประชาธิปไตยจะลุกขึ้นเต็มแผ่นดินแล้วก็ในที่สุดแล้วเผด็จการเนี่ยนะครับ ทั้งยวง อยู่ไม่ได้นะครับเพราะตัวเผด็จการมันทำลายตัวเองทำลายผู้อื่น เหมือนกับหนองนะครับหัวฝีที่มันอยู่ข้างในมันผลิตหนองทำให้เกิดการอักเสบ นะครับ แต่ว่าในเมื่อมันอักเสบจนเกินหลักแล้วหนังมันจะรับไม่ได้เมื่อรับไม่ได้ก็ต้องแตกนะครับหนองซึ่งเป็นกรรมชั่ว ผลของการกระทำชั่วก็จะนะแตกต้องแตกออกมาพอแตกเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาหัวฝีไว้ได้ตลอดเวลาการเวลาจะทำลายหัวฝีและประเทศไทยเรามีหน้าที่นะครับกล้าที่จะให้หนองแตกออกมาพอหนองแตกปุ๊บต้องกล้าที่จะคว้านเอาหัวฝีออกมา นั่นเป็นภารกิจของประชาชนขณะที่แม้ว่าหัวฝีนั้นมันจะทำลายตัวเองไปทุกวันแต่เราต้องมามีหน้าที่เตรียมพร้อมสำหรับเอาหัวฝีออกแล้วก็ล้างแผล นะครับแล้วก็ปิดแผลรักษาแผลให้มันสะอาดแล้วก็เพื่อจะได้นะครับกลับไปสู่ภาวะปกติของนะครับการใช้ชีวิต นะครับของการมีร่างกายที่สุขสมบูรณ์นะไม่มีความเจ็บปวด แล้วก็สามารถจะทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆเพื่อลูกเพื่อหลานต่อไปนะครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นและเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐเสรีทางความคิดที่เนตตาผู้ปองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา หมดต้องไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นและเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐเสรีทางความคิดที่เนตตาผู้ปองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย